ให้ทิชชู่แล้วก็จากไป อ่ะเอาคืนด้วย ขอขอทิชชู่คืนครับพี่ฮะ ไม่ให้ก็ไม่บอก เช็ดแล้วครับจะให้เอาส่วนไหนอีกฮะ ฮะ เหงื่อมันก็ออกไม่ได้ออกแค่ข้างหน้านะออกทั้งตัวนะ วันหลังไม่ให้ผ้าเช็ดตัวเลยพี่ไปอาบน้ำที่บ้านเดี๋ยวพี่เอาผ้ามาคืน แน่ แน่ คุณจะคิดว่าคุณจะทำจริงนะฮะ แต่คนเออเอาอย่างนี้ดีกว่าไงไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะ อ่ะนะฮะก็เนี่ยตรงนี้เขาห้ามยืนใช่ไหมเขาให้นั่งใช่ไหมครับอ๋อก็เรียบร้อยยกโยกโยกโยกกันหน่อยนะนะฮะอยู่ข้างหน้าอารมณ์ร่วมอารมณ์ร่วมนิดนึงนะแบบมันอาจจะไม่ค่อยสนุกแต่สนุกมากอย่างเงี้ยให้หน่อยนะเออนะฮะนิดนึงนิดนึงด้านด้านนี้เหมือนกันนะฮะด้านนี้เหมือนกันนะฮะก็ จ๋าโอเคจ้าโอเคจ้าน่ารักมากจ้ะนะครับวันนี้ก็เตรียมเพลงมาเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งเอ่อนั่นแหละหลายเพลงนะฮะ